บ่อยากเข้าแล้วหนังสือมาเขียนเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟซีทุกคนพี่น้องอาหารแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนื้องัว
เขียนแต่หนึ่งฮอดร้อย
เนื้องัวเน้นๆ
สบายดีพี่น้อง
เป็นบ่เสริมฝรั่ง
ไม่ให้อ่ะฮะ
มีบอล
อืมอืม
กินแล้ว
แม่นบ่แม่นแต่น่ะ
แม่
เอามาล้าง
ว้าวมันทงใหญ่งามกว่าหั่นนะ
เบอร์ทงเก่านะเอามาล้างลูก
ทงใหม่น่ะมันงามบ่งาม
เอาไปล้างฮะมาเถอะมา
บ่าวใจก็อยากกินข้าวตาสวดว่าสั่นผ้าผักพามากิน ข้าวปลาเถากันเห็ดกินข้าวปลาเถาอัน ค่ำนะ
อืม
ที่เพิ่นมีลาบเลือดพร้อมนะที่เพิ่น
อืม
ปุ้ยขาวก็จะแม่นขาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งในกล้องให้จูนพูนอยู่ คือนอนตายนี่ อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
อืม
เฮาก็สิอิ่มนะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้แม่บักดำกับปลามี่ แต่ก็ย่างอยู่ อืมเอาขึ้นมาแต่กระโตกน้ำขยะกะกิน กินกระปุก
เฮ้ย ถึกจะนี่ อืม
มึงกดโปงจำไม่ได้แกงหน่อไม้ กินมื่นเช้าก็ได้
ตาถูกตาเยอะ
คันบ่กินข้าวแล้วเอาหนังสือมาเขียนแต่หนึ่งฮอดร้อย
จบแล้วบ่ละ อืมไม่ยังแกงนะลูกแต่หนึ่งฮอตร้อย
พอเรียนแล้ว
อืมเขียนอีก
เขียนอีก
ให้ได้เงินหาพันมาเรียนหมื่น
เขียนให้มันงาม
อืม
บายดีพี่น้อง
ไปว่าแสดงความสามารถ เอามาเขียนอย่างนี้ลูก หนึ่งฮอตร้อยเขียนในปึ้มนะ เขียนเรียงกันมืออื่นหายโลดหาพัน
มาหลอกลำอ่ะ เบิ่งเบิ่ง ไปบ้านนะ
เขียนเขียนก่อนไพ่แจ้ง เขียนเขียนเอาได้เลย สบายดีเด้อพี่น้อง
ต้ม
สวัสดีพี่น้องเมื่อกี้ขอน้องเจ้าภาพเรื่องมันเลยซอยจุ
เฮากับซอยจุเฮากับกินกันได้พี่น้อง
กินบ่
กินอะไรนะ
เหี่ยวมันนอนพัก
อืม
ว่าแต่พักกินหลายๆพี่น้องซอยจุ กินไปน้ำจ้ำโทรศัพท์ไปน้ำพี่น้องสัญญาณอึด สัญญาณประเทศลาว อยู่ใกล้รักปานนี้ยังอึดสัญญาณ
ใหญ่ๆพี่น้อง
เขียนมึงดูสิฮอดร้อยอยู่บ่ เจ้าหัวมันใช่เลย
อืม
หัวมันไม่ค่อย หัวมันห้องบัว
อืม
อืม
คือเบิดไวเลยเนาะ
เนี่ย
พ่อยเด้อเข่าพ่อยเด้อเข่า
ตอบพ่อใหญ่นะไม่ลูกของกินว่ะสิ อืม
ไป
ไม่ว่าว่าพ่อยเด้อเข่าไปที่เงียบหนา เงียบหนาเรื่องจริง
อืม
บักน้อยโจโจ
มันยุ่มหนาอีพ่อมาเว้น ไม่อยากไปเลยว่ะพ่อ
เออ
มึงมากินสิฮะ
กินแล้ว เออ
เรียนเตรียม มันหนึ่งได้สำหนึ่งมันหนึ่งได้สำหนึ่ง
บ่มันมันเขียนฮอดร้อยเขียนลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าไปน่ะ
โอ้ใครคนอ่ะ
เป็นหนึ่งฮอดร้อยให้มันตัวงาม
มองงาม
เอางามก็เฮี้ยนอยู่กูมือ
เออเออซอแทง
มันรับเครื่องมันใช่
มาล่าง
บ่แม่นสิฮับได้บ่ขึ้นหน้าจอเพิ่นโทรมา
เท่าไหร่โลกลับหรอก อันนี้มันโทรมา
มันบ่ขึ้นหน้าจอบ่เห็นว่าไผโทรมา กินได้ได้ไหมมันกระบกมันน่ะ
นี่เหรอ
ปล่อยเอาตัวเดียว มีตัวสองก็จะพูดได้สอง
โอ้ว่ามันใส่ขึ้นใหญ่ฮะ
ห่อใช่
น่ะ มาลุยบ่
อืม ไปมาบ่ได้นะ
อืม
สเตอร์ตัวแหละโหด
อิสลาม
อะไรนะก่อน
เขายิ่งมันมาจ้ะ
โอ้ยิ่งมาข่อยเด้อ
งิ่งหลดมาหาบตุด
อืม
กระจูบมันไหลครบขาจะได้
อย่าห้องเอ๊ะเอ๊ะหน่อย
เป็นยิ่งมันเลยฮะ
อืม
เมื่อกี้มันจะแลนมันหยาดมา
ถ้ามันเจ็บมันมันห่องเองหมดหรออยู่
แต่แต่แต่
ลุก
ตับพี่น้อง สามพันหรือ มันคาเขียวใช่ไหมพ่อ ถ้าเป็นอย่างมันกูเบิกคา
จ้ะ
มาตอนนี้หน่อยก่อน มันปล่อยอยู่ว่าตุน พักเอาปกแล้วบอก
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยเลย
มาอย่างนี้แล้ว
ว่า มันกินทั้งว่าสิวะ
มาก็ฮอดเลย
อืม
อืม ฮัลโหลเลย บอเอ้ยไม่ท่าบอกบอกว่ามันเจ็บตาซื่อๆตามันไข่สิมันเจ็บตาสิ เขาเจ้าก็สิถามว่าเขาเจ้าสิถามว่าอันอยู่จักปีเขาซื้ออันอยู่อันห้านขายยาอันทางลงอัน ทางลงละหาหน้ามันได้เอื้อยมันอยู่ข้างตลาดนะทางเข้าไปนะมันอยู่ซ้ายมือนะผู้หญิงกับผู้หญิงขายนะ อืมเขาเจ้าก็สิถามว่าจักปีเขาเจ้าก็เจ้าใหาย เออเออ
ไผเก็บตา
หนุ่ย
อืม
หนุ่ยมานี่ แบบอีร้อยในตาไข่
อืมอืม
หักหนุ่ยมันใหญ่แหละเขาเจ้าบ่ให้ยานะดอกเขาเจ้าบ่ให้ยานี่ ป่ายคืออีร้อยดอกเขาเจ้าให้หยอดเอา อีร้อยอายุมันบ่เกินเกณฑ์ เขาเจ้าจะหายาป่ายเอา ป่ายใส่ยิ้มตา
มันกินบ่ลอยอ่ะนะ
บอกคนใหญ่ไปเลยร้อย
กู
นั่งเบิ่งนุ่มมันค่ายถิ่นบ่ฮัม
ห้ามน้องค่ายบ่ลูก
ฮะ
ฮัมเบิ่งนุ
ฮะ
เห็นอยู่ล่ะ
มันค่ายบ่
กินก็สมควรแล้วเนี่ย
บ่ได้ค่ายบ่
บ่บ่มันกิน
อืม มันกินได้
ตลาดก็บ่เห็น
ไม่กินกระดอก
เออ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
กินลิ
กินเพราะว่ากินบ่สิว่าเลยค่ะ กินสิลูกมันยังแซ่บอยู่เลยทำคือเอ็นเฮาดอก
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
ว่าอิ่มอยู่หักสิไปไปคือยังแซ่บอยู่
เออพี่สรุป นี่เด้อ พาระวังพาหลุดล่มเด้อ อย่าหลุดลงคอย
ห่อพี่น้องเอ้ย พักคูสนิท
ผู้ใดมาที่ยำหยามเลย ยำยำยำจักหน่อยพี่น้อง ลบก็เลย บ่ละเอียดยังเลย ลงไปกระเพาะเป็น ย่อยต่อ
ฮอดใช่เหรอครับ ก็
อืม บ่เห็นบ่
อืมสิบสามสิบสี่สิบห้าเด้อืมสิบหกสิบเจ็ดเก่งเก่ง เขียนไป
ลูกกี่ก็เต้นอยู่เต้นดึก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 อยู่
เอออันเหลือ
กินได้หลายแล้วลูกพอละ
เฮ้ยเด้อลูก นะมาพี่มาพี่มา เออ พอกันพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งมาจุกทุกคนพี่น้องไปแล้ว
มันอยากกินก่อน สบายดีพี่น้อง